อ่าสวัสดีครับ Boat Usedcar ครับวันนี้มานำเสนอรถ MG ไฟว์ หรือ MG ห้า นี่ครับผม นี่นะครับรถหนึ่งเดียวของวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ รถเข้าประมูลนะครับผมนี่ดูดูเลยครับ ล้อมงล้อแม็กสวยเลยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูภายนอกกันก่อนครับผมเดี๋ยวก็ดูภายในกันนะครับ ครับมีมีฟันรูปด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยจริงๆครับผม โอ้อย่างนี้เลยนะครับ ที่สำคัญภาษีก็ต่อมาให้แล้วและให้แล้วครับภาษี นะครับภาษีปีหกแปดนะครับผม นี่ครับหกแปดแล้วนะครับ นี่ครับ มีเป็นรูปด้วยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ คันนี้นะครับ ตอนนี้เห็นเลขไมล์แล้วเดี๋ยวจะตกใจนะครับว่าทำไมเลขไมล์เป็นอย่างเป็นอย่างนี้นะครับ ดูครับผมดูภาพรถเลยครับ สวยเลยนะครับผม นี่ครับ สวยเลยครับผม เอออ่า สตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มปุ่มปุ่มสตาร์ทนะครับนี่ครับ ดูนะครับ โอ้เลขไมล์เพียง สี่ หมื่นหนึ่ง นั่นเองครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับดูระบบเล่นดีของเขาเลยครับ สุดยอดเลยจริงๆครับสวยจริงๆครับผม แล้วกดที่แผนที่นะครับ
ออกไปมีช่วงเวลาการขับขี่ที่ดีด้วยกัน
อ่านี่นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกดเข้าแผนที่นะครับเดี๋ยวเขาจะทาง ทาง
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที สภาพอากาศที่บ้าน หัวคูมี เมฆเป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิ สามสิบสองจุดสอง องศาเซลเซียสขอให้เดินทางปลอดภัย
โอ้โหนี่เออคือออปชั่นของเครื่องนะครับผม โอ้โห แน่นอนจริงๆนะครับ นะครับดูดูครับมีเนผมจะตัวได้ครับปึ๊บ นี่ครับ สวยหรูเลยนะครับผม ให้ดูปีกศครับผม เครื่องพันห้านะครับขอโทษครับ นี่ครับ เออรถอาจจะลากจดนิดนึงครับผม รถน่าจะปีสองสองนะครับ อ่านะครับแล้วที่สำคัญครับกุญแจเรามีให้สองดอกนะครับผม นี่ครับสองดอกครับอยู่ในพวงเดียวกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวรถคันนี้ อยู่ลำดับไหนนะครับเดี๋ยววันเสาร์ผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ารถนี้ อยู่ลำดับไหนนะครับฉะนั้นติดตามชมมากันได้นะครับที่ช่อง Boat Usedcar นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับรับชมครับสวัสดีครับ